สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของ location นะครับ ในแอปพลิเคชัน Google Maps นะครับ ไปให้เพื่อนที่แอปพลิเคชัน Line ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปในมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เปิดในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Maps กันนะครับ หลังจากที่เราเปิดส่วนของแอปพลิเคชัน Google Maps กันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการปักหมุดก่อนเลยนะครับ ที่ปักหมุดใน Google Maps ก่อนนะครับ ว่าเราอยู่ที่ไหนกันนะครับ หลังจากที่เราปักหมุดกันแล้วนะครับในขั้นตอนถัดมาก็จะมีในส่วนของ รายละเอียดแสดงขึ้นมาจากทางด้านมี pop-up แสดงขึ้นมาจากทางด้านล่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแชร์กันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนเลื่อนได้นะครับ ก็คลิกแชร์กันลดครับ หลังจากที่เราคลิกแชร์กันแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชันที่เราจะต้องการจะแชร์กันนะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ คลิกที่เพิ่มเติมเพื่อดูกันได้นะครับ หลังจากที่เราคลิกเพิ่มเติมแล้วจะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ ก็เลือก อันนี้เราสามารถแชร์ไปส่วนของแอปพลิเคชันอื่นกันได้นะครับ หลังจากนั้น ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ Line กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะเข้าเอ่อแล้วก็จะข้ามมาส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันนะครับ หลังจากที่เราข้ามมาส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลือกไปยังส่วนของ เอ่อเพื่อนนะครับที่เราจะต้องการแชร์กันลดครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ หลังจากที่เราเลือกเพื่อนเพื่อจะแชร์กัน กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ แชร์ ที่อยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแชร์ในส่วนของ แมปนะครับ จาก Google Map ไปเอ่อมาไปให้เพื่อนที่แอปพลิเคชัน Line กันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันนะครับ ก็ คลิกเข้าไปดูกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ เอ่อ Google Maps นะครับ ก็ได้ทำ เอ่อ แชร์มาให้เพื่อนใน Line เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับว่าเพื่อนอยู่ตรงแชร์ location จากตรงไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการแชร์ location นะครับจาก Google Maps ไปให้เพื่อนอย่างแอปพลิเคชัน Line นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการค้นหาสถานที่นะครับ และก็วิธีการปักหมุดสถานที่ และก็คำนวณระยะเวลาการเดินทางนะครับ จากต้นทางสู่ปลายทางนะครับใน Google Maps ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็คลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Maps กัน เข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกกันเข้ามาได้แล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถย่อขยายได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปในที่ส่วน ช่องในส่วนของการค้นหากันนะครับ ก็ ช่องนี้นะครับ ก็คลิกในส่วนของเอ่อสถานที่กันได้เลยนะครับ พิมพ์สถานที่กันเข้าไปได้นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วหลังจากที่คลิกส่วนของสถานที่แล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของผลการค้นหานะครับ ซึ่งจะอยู่ด้าน ล่างๆกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ สถานที่นะครับที่เราจะต้องไปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วน ของระบบ Google Maps นะครับ ก็จะทำการปักหมุดในส่วนของ สถานที่ปลายทางให้เรากันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ สีแดงๆประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ในส่วนของปักหมุดแล้วกันนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ แนะนำการคำนวณการเดินทางนะครับ จากเราไปที่ส่วนของปลายทางกันนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของ direction นะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการคำนวณในส่วนของเอ่อเส้นทางให้เรากันนะครับ โดยก็จะ โดยในโดยในผลการแสดงนะครับ ก็จะมีสอง สองอันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ คำนวณมาได้สองเส้นทางนะครับ ก็อันแรกก็คือจะเป็นส่วนของการจ่ายค่า เสียค่าผ่านทางนะครับ ตรงมอเตอร์เวย์กันนะครับ อันที่สองนะครับ ก็อันเนี้ย ในส่วนอันนี้ก็จะ ในส่วนอันนี้ก็จะไม่เสีย นะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะครับ ก็จะเป็นการคำนวณเส้นทางจากต้นทางไปปลายทางกันนะครับ ว่ามี ระยะเวลาในการเดินทางจำนวนกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ มี แล้วมาดูในส่วนของระยะทางนะครับ ก็จะคำนวณให้นะครับว่า มีระยะทางในการเดินทางนะครับ กี่กี่กิโลจากเราไปส่วนของปลายทางกันนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครใช้ส่วนของ Google สามารถที่จะ สตาร์ทเพื่อที่จะเริ่มเดินทางกันได้นะครับ หรืออาจหรือ ในส่วนของแท็บด้านบนนะครับ ก็จะมีส่วนของการคำนวณว่า รถยนต์ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ มอเตอร์ไซค์ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งการเดินนะครับ ก็จะ มีการคำนวณมาให้นะครับว่าเราจะใช้ระยะเวลาการเดินไปกี่ กี่ชั่วโมงนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือ สิบแปด สิบแปด ชั่วโมงกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการแนะนำวิธีการ ค้นหาสถานที่ แล้วก็ปักหมุดสถานที่นะครับใน Google Maps ของเรากันนะครับ แล้วก็ให้คำนวณระยะ เส้นทางด้วยนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ